อ้าย ว่าจั่งใดล่ะ ให้ข้อยถามแหน่อ้าย เล่าสมัยแต่ก่อนน่ะแหม ที่เจ้าเป็นบ่าวน่ะแหม เจ้าไปหาจีบสาวส่ำน้อยแหม เล่าให้ฟังแหน่ โอ้ย เว้าเรื่องสมัยก่อนนั่นติ ส่ำสู่บ่ได้ใกล้กูดอก ยามเวลาไปเบิ่งหมอลำนั่นติ ผู้สาวย่างนำก้นแตกซวดซวดอยู่ ได้เลือกเอา ผู้ใดขี้ร้ายนั่นติ บ่ได้เข้ามาใกล้ ได้เลือกเอาคือหยังนี่ ฉายาเจ้าสมัยก่อนขุนแผนแม่นบ่อ้าย ขุนแผนยังได้ไหว้ ปุ้ย ห้าวดงดง เท่สมาร์ท ย่างเข้าไปเบิ่งหมอลำจั่งซี้บ่ ผู้สาวย่างหุ้มเอาว่าซั่นนี่ พวกผู้สาวนั่นน่ะ แบบว่าหุ่นนี่แบบมีซิกแพคเลยบ่ บ่ บ่ มีขี้โพนี่ล่ะ แต่ว่าหน้าตากูดีเด้ หล่อเด้ สมัยก่อนนั่นน่ะ เออ เจ้ามันหล่ออีหลีอะ แต่คุมื้อนี่เห็นว่าโครงเข้าหน้าเจ้ามันยังหล่ออีหลีอยู่เด้อ้าย อีหลีนะ เออ ทุกมื้อนี่เบื่อแม่ญิงเนี่ย ก็เลยแต่งตัวแบบแม่ญิงนี่แหละ ทำท่าแต่งไปซื่อนี่นะติ เออ ธรรมดา มันหลายโพด บ่อยากให้เขาออกมาใกล้แม่ญิงน่ะ เบื่อ มันหลายคักโพด มันหลายคักติอ้าย เออ มันหลาย ถ้าไปเอาผู้หนึ่งก็สิลิโตนชาติอีกผู้หนึ่งจั่งซี้นะ อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว สิออกไปทางเจ้าชู้แม่นบ่ แม่นเด้ ห้าวดงดง ลิโตนเขา แบบเจ้านี่ใช้คำว่าเพย์บอยได้บ่อ้าย มันเกินคำว่าเพย์บอยพู้นอีกเด้ ทุกมื้อนี่ก็เลยเบื่อ ก็เลยแต่งตัวเป็นแม่ญิงนี่แหละ ให้มันจบๆ ไป อ๋อ เข้าใจแล้ว ที่แต่งตัวเป็นแม่ญิงแบบนี้ บ่อยากให้แม่ญิงเขามาใกล้ว่าซั่นเถาะ อ๋อ เข้าใจ เข้าใจแล้ว แม่น เทิงลิโตนเขาพร้อมล่ะ ที่จริงแล้วเฮาก็เป็นผู้ชายนี่แหละเด้ แต่ว่าแต่งตัวเป็นกะเทย เป็นแม่ญิงแม่นบ่ เออ เจ้านี่มันสุดยอดอีหลีอ้าย ห้าวดงดง